ดึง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  สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในเกมทอมแอนด์เจอร์รี่เชียร์กันเป็นคลิปที่ไม่รู้ นับของแป๊บ นะครับ มา เดี๋ยวว่าใน6 นาที กดไปที่มีความรู้นะครับ น้ำยา ก่อนนั่งจะโหลดเร็ว โอเค อยากเล่นอันนี้ คุณผู้ชมเปิด ไปเลยครับผมได้แล้วนะ ฮะ เฮ้ยอันนี้ มาแล้ววู้ฮู้ หลับ ติ๊บ ผมจะมาบอก3ตัวละครที่ผมเกลียดที่สุด นะครับ 3ตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดเลยครับ บวกชิปวินโดว์และเอส คือโรบินหนู ยกให้หนูตัวนี้ครับ อันดับที่3ครับแน่นอน เจอรี่โจสลาล่าล่า คือ skill ที่ผมเกลียดที่สุดตอนเล่นแมวเนี่ยก็คือ skill เหรียญนะครับ คือต้องเล่นเนี่ย อยากจะพูด นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะครับว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่า ไป ทำอะไรกับแพงแรง เสร็จยัง Yes นี่หนูแล้วกันนะ ตุย มันจะเป็นทีมตึงๆหนูตึงๆนะครับ เราเจอทีมไปที่เรียบร้อยแล้วละครับ แต่ละคนนี่ ยกสูงๆตึงๆทั้งนั้นเลยนะ <gasps> สมใจอยากเลยนะครับรวมถึงแมวด้วยนะครับเราไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเป็นแมวครับเป็นทอมคาวบอยซะด้วยนะ คือความสามารถของทอมคาวบอยนะครับมันจะสามารถปล่อยวัวกระทิงออกมาได้นะครับ ถ้าเราไปโดนเนี่ยมันก็จะ stun นาน ถ้าโดนอีกรอบหลายรอบเนี่ยแล้วก็จะล้มทันทีนะควันเลยนะครับ ไปเล่นกันเลยไป รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเข้านะครับ เจ็บ ลงนี้ ปีได้แต่ซื้อเดินไป ฮิแรง น้องเก่งด้วย ป้อมกันแพงแรงนะครับ นะครับ ผมไปเปิดการ์ดนั้นได้ครับคือการ์ดกับทำอะไรกับแพงแรงไง ฮะ อ๋อ แอบกูซิ มึงเห็นยังบอกกูเห็นยังอยู่อัดคลิปดิ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มาดิเอา ให้กูต้องเป็นปุ่มนี้วะ เอาปุ่มนี้ดิวะ ชิต้องเอาอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้ถนัดอยู่
The cat is on site.
แมวน่าจะไม่เห็นนะ ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
39 เปอร์ เอ้าใครปิดประตูเอ้าอย่าปิดอย่า
ไปเอาสายชาร์จมาไป
มันยังไม่หมด
ไม่ได้กินน้องได้อูบ่
อู้เก็บเก็บเก็บโอ้ย
จะ นอนกับอูบ่เฮ้ย
แม่นแน่ กูบอกให้มึงเก็บอีพีก็บอกเก็บ
จะนอนกับอูบ่
แม่น
บ่
บอกให้เก็บอีพีคือบอกเก็บ
จะ
กูบักโง่เอ้ย คือบอกเก็บอีพีนี่ฮะ
จะ
ฮะ
นอนกับอูบ่
ครับ มันก็บอกเก็บอีพีมันก็โง่แท้นี่แม่น
ฮะ
แม่น โอ้บักสุ่มนี่มันคือบักเก็บอีพี่เฮ้ยเห็น หันไม่ทันแล้ว
Move out and grab the cheese.
หนุ่มเปลี่ยนคันโยกแบบ อันนี้ กูถนัด แม่งกูได้แค่อันเดียว เฮ้ยกูไปห้องนี้แล้วกันห้องนอนโอเค อย่าเพิ่ง อุ้ยแมวมาแมวมา เอาไม่ทัน โอ้เอา ทันเลยกู โอ้บักสุ่มนี่ แม่งกูป่า เอ้าบักคุยนี่ลบเสย แม่งกวนตีนกูจัดเลย กวนตีนกูจัดเลย เหี้ยนี่ แม่งกวนตีนกูจัด บักหนูนี่ แม่งกวนตีนกูจัดเลย สนมึงควร หมามันอยู่ไหน ล่าหมา กูอยากปลุกหมาวะเอ้ยอยากปลุกหมา อยากปลุกหมาดิ แต่อยากสิปลุกหมาวะ ติ๊ก ติ๊ก มึงเรียก ระวังด้วยมาแล้วเรามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วแก๊งโจรสลัด
A wedge of cheese has been pushed through.
กูไม่เชื่อหรอกว่ามันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีส เฮ้ยขอปลุกหมา ดิกูอยากได้
A wedge of cheese has been pushed through.
กระดูกว่ะ เอาเผลอปลุกหมาใช่ไหม กระดูกมาแล้ว เอา เราสามารถไปคุบกับแมวได้ โดยไม่ต้องตัวเจ็บนะครับนี่เอากระดูกมาด้วย เฮ้ยมันอยู่ใส่มาแมวอยู่ใส่เอามันมาแล้วมันมา โอ้โดนดีๆโดนหมาตบอีก กูน่าสงสารแมวจังเลยวะโดนหมาตบรัวๆเลยวะ ไป นี่แนวมันนี่ตายเลย เอ้ากูเผลอปลุกหมา จับมาเลยจับมาเลย กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว เอ้าแมวมาสิ เออแมวมากูก็ประสน
A wedge of cheese has been pushed through.
กินยาแป๊บ กูเป็นตัวตุ่นจ้ากูสามารถเห็นอะไรได้ มันต้องเวล3ไง เอ้ย อ่ะกูขอ อะไรมา error 404คิดเป็น S บักไรตั้งประตูวะ ไว้2 วิ 2 1 0 ปัง
A mouse has been
สมน้ำหน้า
แน่นอน
ไว้บักไรจุดระเบิด มีคนจุดRPG
เอ๊ะ
มันระเบิดดิ
ตายกูจะหอมดี
บักไรจุด EP กูไปอยู่แล้ว มันระเบิดดิพวกโตลมกูมาสอยเด้อ เออ ปุกแล้วมันตื่นแล้ว เรียบร้อยได้กระดูกแล้ว ว้าวสมน้ำหน้า แมวอยู่ไส มาดิ มาดิ เอ้า แต่กูไม่เกี่ยวว้ายดูจับ โห กูตึงอีกแล้ว เออเข้าเลย yes เย่ คนที่อันดับหนึ่งก็คือ หนูตัวนี้ว้าวตบมือ ดีมาก ขอแค่คำเดียวอย่ากวนตีนกู กดจับคู่ เอ้าได้แล้ว นั่นอะไร
อืม โอ้ย
ตาแก่ ประสาทอีกมาอีกแล้ว กดลบดิ แต่ไม่เป็นไร มีเศษเหล็กหำน้อยอยู่ มีแบบเศษเหล็กหำน้อยอยู่ ครับ ไม่มาม้าจะเร็วสักแค่ ไม่ตก
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้โหปราสาทหิมะอีกแล้ว แม่งกูไม่อยาก ได้
The cat is on site.
เฮ้ยมึงพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำบุญทำบุญทำบุญทันทัน ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ เก็บ EP ที่สองอัน กูอยากลองว่ะเก็บ EP ที่สองอัน ยังไงได้เก็บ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  กูพบ พวกหมาไว้เนี่ย มาดิอันอะไร นั่นอะไร น้ำแบน
Move out and grab the cheese.
โอเค เราสามารถเอาได้สองอัน อุ้ยเราอยากไปนั้นไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย กูไปด้วย มึงไปห้องกู นั่นอะไร ตาย <laughs> เบ็ดโบแมนกูไม่ได้ตาย เพื่อนเก็บชีส อย่ามาตีละ กูตีละครั้งเอ้า นี่ กูตีละครั้งเด้ปักนี่ อย่าบอกนะมึงสิมาดันซีอยู่ต้องไกลๆละครั้งนี่ เอ้ามึงโยนซีเป็นหยังเอากูเก็บเองก็ได้เอา กูเก็บ กูเรา มาเดี๋ยวกูดันเองนะ มากูเก็บชีสได้แล้ว มาดิฉัน แมวมาหากูหรือเปล่าอะ ไม่เป็นไร จะว้าไปไหน อย่าบอกนะว่ามันคือแต่ เพื่อนมาช่วยกันดันหน่อย เอ้าหนีใครมา ทำไมเอามาเนี่ยโอ้โหกระโดดเลยนะ
Pushed through.
ว้ายตีกูก็มาถือ จรวดมันจะพังเลยนะ ว้ายตีกูก็มาถือกี้ตีกูลบทัน เปิด ให้กูขอ ลงไปช่วยเพื่อนดิวะ โอเคชิ้นที่สองเสร็จแล้ว ว้าย มากูขอเก็บ เฮ้ยมันตามมันเหรอเฮ้ยมันตามมาจริง มาดิ วุด วุดอุ้ยตีกูบันทึก มันมา มันอยู่แถวนั้นเหรอ ว้ายที่กูแสแข็งยังถือกิ๊ก เป็นไงครับผมโคตรกดตีนแมวว้ายใครปลุกวลาซา ปกติปลุกวลาซา ปกติปลุกวลาซาเมื่อกี้ โอ้ยมึงปลุกหาผม อ๊ะ หลุดเลย แม่งปกติไปปลุก ไปดันห้องกูใช่ไหม ห้อง ห้องอ๋อตรงนั้นโอเคเดี๋ยวก่อน ไป มาดิ แมวมาเหรอมึงถึง เซ็ต
Wedge of cheese has been pushed through.
ทางนู้นทางนู้น โอ้ย แกไม่รอด ไรน้องมันหน่อยหน่อย ดีก็ธรรมดากูว่าแกล้งธรรมดาก่อน ในสาย กูนึกว่าแมวมันขึ้นไปข้างบนไอ้บ้า โอ้โหกูต้องมาโดดใหม่เลย ก็เมื่อกี้แมวมันขึ้นไปหาแล้วเว้ยมึงเก็บชีสหน่อย ห้องนี้ดันแล้วไปห้องนู้นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนู้นจ้าห้องนู้นจ้าไม่ใช่ห้องนู้นนี่ห้องนี้จ้า งั้นห้องนี้ห้องนี้ ได้ยินไหมห้องนี้ กูบอกให้มึงมาห้องนี้ มึงเห็นไหมเนี่ยรูเนี่ยเอา เร็วๆส่งน้ำหน้า เว้ยกูเก็บให้ มาดิ โอ้มาซอยกูอีกแล้ว แม่ง
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่เป็นไร โอ้กูดันดิสิ <coughs> ดันดันดัน นั่นอะไร ดันดิว่าดันดันดัน เสร็จ โอเคห้องนู้นนะ ผมไม่ชอบเลยอะตอนห้องนอนเนี่ยเพราะเวลาสามมันชอบตื่นอย่าบอกนะมึงจะปาสิกูอย่าปา พระลาสามมันชอบตื่นขึ้นมานะครับ นี่ไง เพราะเวลาสามมันชอบตื่นขึ้นมานะครับ ผมไม่อยากมากันเนี่ยมันเป็น ห้องเนี้ยผมไม่อยากมันเป็นเลย ตายมึงตาย ระเบิดปุ้ม
Come here, you rat.
อาดบายตีปากกับถือวิก อุ้ยอุ้ย อยู่ดีๆมันมีชีสอยู่ในห้องนี้เฮ้ยไอ้มันก็แบบอู้ตุ้ยตีกูมาถือว้ายมึงถือระเบิด ปากคานี่ถือระเบิด เอ้ากูเบิดปุ๊ก ขอโทษกูเบิดปุ๊ก ขอโทษเมื่อกี้กูเผลอปุ๊กว่ะ อ่าฮะไปปักในตัวใดวะ ตัวใดล้มปะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษนะเมื่อกี้กูเผลอปลุกพระราชา What? มาดิ อุ้ย มาดิระเบิด โอ้โหระเบิดด้วย พังกระแพงเร็วๆพังพังพัง มึงหาอย่ามาพัง หมดปากมึงยิงว้าวอีก สมน้ำหน้า เอ้า มีของยังวะ โอ๊ยเหี้ย กูโดนไปด้วยเลยเห็น กูบอกกูมึง
พูดเบาๆดูนี่
อุ้ยเอาดิ เข้าเย
หนัง้สือไม่อ่าน
อุ้ย ไม่ต้องมาเกี่ยว แม่ง
เออ
จักต้องเป็นขวด yes ในที่สุดก็เป็นคืนสักที เย่เย่มันต้องเป็นเราสักที ยังไงม้าก็ช้ากว่าลาอีกครับเพราะว่า ลาไปก่อน